วกรี๊ดรอเลยเหรอ ขอต้อนรับแอนอรดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวยงามมากค่ะมาพร้อมกับแดนเซอร์ด้วย
วันนี้มายกเซต นี่เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ให้เกียรติมางาน
ค่ะ
Nine Entertain Award ของเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณ Nine Entertain ด้วยนะคะ ที่มอบโอกาสดี ๆ ค่ะนี่ถือว่าครั้งแรกเลย
ครั้งแรกแต่ว่าแอนเองอะก็มีโอกาสได้ไปที่ Nine Entertain หลายรอบเหมือนกันเนาะไปฝากเพลงฝากผลงานกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ได้เจอกับแฟนๆแล้วอยากจะทักทายแฟนๆยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผลงานเพลงบังเอิญมันได้อะ
ค่ะ
ค่ะนี
ด้วยนะคะ ค่ะ
ออ่ร่าสวยมาแต่ไกลเลย
สวยมาก
และจะออร่าไปตลอดจนสุดพรมม่วงเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ให้เกียรติมาร่วมงาน Nine Entertain Awards ของเรา
ใช่แล้วสวยออร่ามากๆเลย
เชิญเดินอวดโฉมบนพรมม่วงต่อได้เลยค่ะ
สวยมากๆเลยพี่แอนวันนี้ออร่ามากๆมาพร้อมกับเหล่าแดนเซอร์นะคะนี่จัดเต็มมาเป็นชุดใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเธอคิดจนจะต้องมาดู
เอาล่ะ ศิลปินท่านต่อไปต้องบอกว่าเขามีโชว์บนเวทีกับเราด้วยน้องสิงห์กับพ่อวูดค่ะแล้วก็แอลมอนโปเกสนะคะจาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
GMMTV ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ